สำหรับหน้าฝนนี้เนาะจ้ะมีวิธีตากพริกแห้งแบบใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้สำหรับเฮาเนาะเฮาตากพริกแห้งแบบใดก่อนที่จะแพ็คส่งลูกค้าเนาะพริกเฮาก็ต้องแห้งแล้วก็กรอบเนาะจ้ะหน้าฝนแบบนี้เบิ่งลมมาเลยนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีตากพริกหน้าฝนกันเนาะจ้ะสิว่าไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับปีนี้นะฝนตกดีเป็นตาหน่ายเลยฝนตกดีเท่าที่เฮ็ดพริกมาปีนี้เป็นปีแรกที่ฝนตกดีเนาะจ้ะเฮ็ดแนวยากใส่เจ้าของเนาะจ้ะเพราะว่าพริกตากแห้งหน้าแล้งเฮาเนาะพริกยอดสนนั่นเองเนาะจ้ะช่วงหน้าแล้งน่ะตากง่ายเนาะแห้งเร็วเนาะ สามสี่ มื้อก็แห้งแล้วก็แพ็คขายได้เลยเนาะ แทนที่จะขายให้คนกลางจนหมดเนาะจ้ะแต่คือว่าล่ะเนาะจ้ะคนกลางก็คือเพิ่นกดราคาเฮาเนาะราคาถูกมากๆสำหรับคนกลางซื้อเนาะถึงแม้ว่าฝนสิตกส่ำใดเฮาก็เก็บไว้เนาะจ้ะก็เก็บไว้ก่อนที่จะราคาขึ้นเนาะถ้าราคามันขึ้นพอฟังได้เฮาก็จะขายหมดเนาะแต่อุปสรรคของเฮาก็คือฝนนี่แหละเนาะจ้ะสำหรับพริกแห้งเฮาน่ะเหลืออยู่น่าจะบ่ถึงครึ่งตันเนาะอันนี้เอาไว้ขายเองก็ขายไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้ะช่วงนี้ขายจนกว่าราคาจะขึ้นราคาขยับขึ้นเฮาค่อย ไอ้ปล่อยให้คนกลางเนาะจ้ะแต่ว่าช่วงนี้เฮาก็ยังพอได้ขายเหลือๆอยู่เนาะจ้ะเฮาก็มีเจ้าประจำอยู่คือแม่ค้าตลาดแลงอยู่มีอยู่สองเจ้าเนาะนอกนั้นก็ผู้ชมออนไลน์ทั้งหลายเนาะเพิ่นก็สั่งมาเรื่อยๆอยู่นานๆสั่งทีเนาะเฉพาะมีค้าประจำมีขาประจำอยู่ประมาณห้ารายเนาะก็เลยบ่ได้อยากขายหมดเนาะถ้าขายหมดเฮาก็ขาดขาเนาะเฮาก็มีทั้งพริกที่มีก้านเนาะอันนี้จะเป็นพริกยอดสนมีก้านเนาะจ้ะ อันนี้ช่วงนี้เนาะเราจะขายอยู่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะจ้ะแต่ก็บ่รวมค่าส่งสำหรับทางไกลเนาะแต่ถ้าว่าแม่ค้ามาเอาไปขายก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะจ้ะสำหรับมีก้านเนาะแต่สำหรับพริกส่วนหลายเราจะเด็ดก้านทั้งนั้นเลยเนาะอันนี้จะเป็น พริกยอดสนเนาะไอ้ฝั่งนี้จะเป็นเด็ดก้านเนาะอันนี้จะเป็นภาพช่วงเดือนเมษาเนาะก็จะตากง่ายง่ายเนาะจ้ะสำหรับเดือนเมษาแต่ไอ้เดือนเมษาปีนี้น่ะฝนเริ่มมาแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ทุกวันนี้เนาะตั้งแต่เข้าพฤษภามาเนี่ยฝนตกทุกวันเนาะ สำหรับพริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งของเฮาเนาะจ้ะก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเฮามีรายได้ อยู่ตลอดเนาะแต่ก็มีบ่หลายเนาะก็ถ้าเฮาขายให้คนกลางก็คือหมดเป็นเงินก้อนแต่เงินก้อนก็บ่รู้ว่า จะใช้หมดบ่เนาะก็พิจารณาเบิ่งแล้วกันเนาะถ้าขายให้คนกลางจะถูกถ้าขายเองจะราคาแพงเนาะแต่อุปสรรคก็คือฝนตกเฮ็ดให้พริกเฮาบ่กรอบนั่นเองเนาะจ้ะ อันนี้พริกแห้งที่ตากช่วงหน้าแล้งไอ้ช่วงเมษาเนาะถือว่ากรอบคักเลยแหละเนาะจ้ะกรอบแบบสนิทเลยแหละเนาะมองนี้นะแต่ว่ายังบ่คัดเนาะถ้ามื้อใดฝนตกเฮาออกไปคัดมันก็จะมีความชื้นเนาะจ้ะ นี่เนาะ พริกที่อยู่ในถุงที่เก็บไว้ เอามาคัด เอามาแยกทิ้งเนาะ แบบนี้ก็คือแยกทิ้งเนาะ เดี๋ยวหาถุงทิ้ง ทิ่มหลายขนาดเนาะ เนี่ย ถือว่าเน่าหลายอยู่เนาะจ้ะ ก็ต้องคัดก่อน นี่เนาะ ถือว่าเน่าหลายอยู่ จนว่าสิเต็มถุงแล้ว อันนี้คือเอาไปทิ่มเนาะ ก็จะคัดทิ้งเนาะ พริกที่มันด่างแบบนี้เนาะ ก็จะคัดพริกทิ้งเนาะ เสียดายอยู่นะจ๊ะ ฝนตกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ เนี่ย จะคัดทิ้งเนาะจ้ะ แต่ถ้าว่าหน่วยงาม ก็คัดขายเนาะ คัดพริกขายแต่ละมื้อแต่ละเงิน เดี๋ยวหาเบิ่งหน่วยเน่าก่อนเนาะ พริกที่เน่าเราก็คัดทิ้งเนาะจ้ะ เนี่ย ก็ถือว่ามันก็บ่ได้ว่าเป็นหยังมากมายเนาะ อันนี้ตอนที่เราตาก หน่วยนี้มันบ่สุกเนาะ หน่วยนี้ก็ดิบเนาะ เนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ เสียดายอยู่เนาะ แต่ว่าก็คัดทิ้งเนาะ บางคนเสียดายเขาก็เอาไปคั่วกิน แต่ว่าเราก็ทิ่มเนาะ แต่ถ้าว่าถ้ามื้อใดฝนตกเนาะ ถ้ามื้อใดฝนตกก็จะคัดไว้ คัดคัดไว้ แล้วก็ถ้ามื้อใดมีแดดก็อั่น เอาออกมาตากเนาะ หลังจากคัดแล้วก็เอาไปตากหม้องนี้เนาะ เราเฮ็ดไว้ มื้อนี้เริ่มมีแดดแล้วเนาะ หลังจากคัดแล้วก็เอามาตากเนาะ นี่หม้องตากเราจะอยู่แถวนี้ ก็เฮ็ดแบบชั่วคราวไว้ก่อนเนาะ ก็บ่ค่อยมีแดดเนาะ ครึ้มอยู่ แต่ก็ต้องตากให้มันกรอบกว่านี้นิดหนึ่งเนาะ แล้วค่อยอั่นแพ็กส่งเนาะ แต่ยังบ่ได้ทันได้กรอบเลย ยังบ่ทันได้กรอบเลย แต่มันก็พริกแห้งอยู่นั่นแหละ แต่มันไม่กรอบเนาะ ตากไว้ก่อนเนาะ รอเนาะ ก็เพิ่งเห็นแดดมื้อนี้เนาะ ตั้งนานเพิ่งเห็นแดด นี่เนาะ เห็น เริ่มเห็นแดดแล้วก็เอามาตากก่อนส่งลูกค้าตากก่อนอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ ทั้งที่มันแห้งไปตั้งนานแล้ว หลังจากคัดแล้วก็เอามาตากอยู่หม้องนี้เนาะ เบิ่งใบไม้ก็ปลิวปลิวลงมา ยังบ่ทันได้กรอบเนาะ อันนี้เพิ่งตากไปบ่ถึงชั่วโมงเนาะ แดดเพิ่งออกมา ก็เพื่อป้องกันฝนเนาะ หน้าฝนก็สิอยู่ประมาณนี้สำหรับวิธีตากพริกเราเนาะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเนาะ กันลม ถ้าฝนมาก็น่าจะเอาทันอยู่ นี่ประมาณนี้สำหรับอันนี้หม้องตากพริกหน้าฝนเราเบิ่ง ฝนก็เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี้เนาะ เบิ่งเปียกปานเปียก ก็วิธีนี้สำหรับหน้าฝนเนาะจ้ะก็แห้งเร็วเนาะพริกก็บ่ถึงชั่วโมงเนาะข้างล่างเป็นพลาสติกสีดำข้างบนจะเป็นพลาสติกสีขาวเนาะมันก็คล้ายๆเครื่องอบนั่นแหละเนาะจ้ะอบความร้อนเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วมันก็แห้งเร็วเนาะจ้ะ สำหรับแดดมื้อนี้เนาะหุบๆอ้าๆอยู่ประมาณ สองสามชั่วโมงเนาะเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งนำกันเนาะว่า แห้งหรือยังเนาะนี่ หม้องที่เราไอ้คลุมไว้เนาะ ถือว่า กรอบคักอยู่เนาะจ้ะสำหรับไอ้มื้อนี้ถึงสิแดดบ่แห้งก็ นั้นเนาะ ถึงสิแดดบ่แห้งก็กรอบอยู่เนาะจ้ะเพราะว่ามันแห้งอยู่แล้วเนาะพริกที่เราไอ้ พริกที่เราอั่น เก็บไว้อยู่ในถุงนั่นเนาะจ้ะ ก็แห้งคักอยู่แต่ว่า ช่วงที่เราคัดเนาะเนี่ย บางอันเราก็หลงเนาะจ้ะ <laughs> ช่วงที่เราคัดไอ้ซ้ายคัดขวาไอ้คัดหน่วยแบบนี้หน่วยขี้ร้ายเนาะแล้วก็หน่วยงามเนาะ มันก็หลงมาแน่เนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็จะคัดอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราแพ็คใส่ถุงเนาะคือหน่วยเนี่ย พวกนี้ก็จะ หลงมาคือกันเนาะสำหรับเราก็หลงเดี๋ยวหักให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ กรอบคักคือกันเนาะ เนี่ย หม้องที่เรา ตากหน้าฝนก็สิ ยกสูงสูงจักหน่อยเนาะถ้าเอาไว้กับพื้นมันก็เปื้อนเนาะจ้ะ ก็เลยเอาขึ้นมาข้างบนเนาะอาจจะมีใบไม้ปลิวมาแน่เนาะ แต่ก็ ถือว่าแห้งคักอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปเป่าพัดลมอันนี้ถือว่าแห้งคักแล้วก็กรอบเนาะ เราค่อยอันนี้มันหลง <laughs> แนมเห็นอยู่ดอกเนาะจ้ะตัวใดหลง จังหวะแพ็กก็ เอาไปเป่าพัดลมปัดฝุ่น แล้วก็จะเห็นแล้วก็จะคัดอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทั้งที่ เราก็คัดแล้วคัดอีกอะ สายตาหรือว่าหลงเนาะ หยิบผิดเนาะหยิบตอนคัดนะหยิบผิดถุงเนาะ กรอบคักอยู่เนาะถือว่ากรอบคักหมุนถ้าหยิบไปตำบ่ต้องตำก็ได้เนาะขนาดมื้อนี้ ช่วงนี้เนาะจ้ะฝน ตกบ่อยเป็นเดือนแล้วแต่ว่าเราคัดไว้ ปกติก็ถ้ามีลูกค้าสั่งก็จะเอาพัดลมฮ้อนเป่าเนาะจักตกเหี่ยไปไส แต่ว่าไม่มีแดดตากก็คือต้อง ถ้ามีเวลาก็คือต้องตากแบบนี้เนาะจ้ะเราจะคัดไว้แล้วพอ พอไอ้ แดดออกมาปุ๊บเราก็คัดปั๊บเนาะก็มื้อนี้ถือว่าอยู่ประมาณ เดี๋ยวให้เบิ่งสถานที่ สถานที่ที่เราตากเนาะ ไอ้ สำหรับมื้อนี้เนาะ เราตากตั้งแต่ ตอนสิบเอ็ดโมงเนาะเที่ยงก็ฝนมาเราก็หุบไว้เนาะแล้วทีนี้ฝนตกช่วงสิบเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงก็หยุดไปเราก็ เอามาตากอีกคือเก่าก็ถือว่า แห้งคักอยู่เนาะนี่เดี๋ยวเราเก็บ ไปแพ็ค กรอบคักเนาะอันนี้ถ้าผู้ใดจะไปกิน <laughs> สาระไอเบิ่งหลายอันคือคือว่าแล้วเนาะจ้ะนี่ รุ่นนี้นะถ้าจะเอาไปคั่วขายก็ได้อยู่นะจ๊ะ มุนคักอยู่เดี๋ยวไปแพ็ค อันนี้จะเป็นพริกที่แห้งกรอบแล้วเนาะเราจะ เอามาใส่ถุงไว้เนาะเดี๋ยวเอาถุงมาแพ็คใส่เนาะ แพ็คใส่ถุงเดี๋ยวเอาโคเอาโคมไฟชัดอีกครั้งหนึ่งเนาะ มีบ่หน่วยขี้ลายเนาะ เช็คอีกครั้งหนึ่งถ้ามันมีหน่วยขี้ลายก็แยกออกเนาะ เนี่ยเออพากันหลงปานนั้นเนาะ ว่าแม่นเจ้าของไอ้คัดคักแล้ว ก็บ่ได้ร้อยบ่มีหยังร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับมนุษย์บ่ แต่เครื่องจักรก็ยังผิดพลาดเนาะก็เซินว่าสิมนุษย์ อุ๊ยกรอบคักขนาดเลย เดี๋ยวจะ แพ็กใส่ถุงใหญ่ไว้ รุ่นนี้กรอบเลยเนาะลูกค้าสั่งมาก็คือแพ็คขาย ได้เลยเนาะจ้ะ ก็จะมีหน่วยอันนี้มันคือซ้ำๆดำๆนะ ถ้าคัดอีกเทื่อหนึ่งถ้าบ่งามก็คือ อู้แต่ว่ากรอบแบบนี้หักง่ายเนาะ แต่มันหักอื้อหักกรอบเลย หักนี่ กรอบจนหักหักโพดกับไอ้กรอบหลายก็บ่ดีเนาะจ้ะเพราะว่าไปส่งจ้ะ เพื่อสิฮอดปลายทางก็หมุนคือกันเนาะ เดี๋ยวคัด ใส่ถุง ไปเตรียมไว้ รอขายเนาะ เดี๋ยวคัดใส่ถุงไปเตรียมไว้รอขาย อันนี้จะบ่คัดอีกแล้วก็จะ ถ้าเก็บใส่ในถุงไว้อันนี้มันมันลง ถ้าเก็บไว้ในถุงแบบนี้แล้วก็ จะบ่เปิดอีกแล้วมันก็จะกรอบไปตลอดเนาะมันก็จะบ่ เหนียวอีกเนาะจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้คัด อันนี้ก็ตอนที่เราเก็บมันก็ กรอบแบบนี้เลยเนาะจ้ะ ไอ้พวกที่อยู่ในถุงก็คือ กรอบเลยเนาะเดี๋ยวหักให้เบิ่งเนาะ เอาหน่วยขี้ลายหักเนาะ กรอบแบบนี้เลยเนาะ ตอนที่เราเก็บตอนที่ เราเก็บมามันก็กรอบแบบนี้แหละแต่ว่า พอเวลา เราเอามาคัด มันก็เลยเหนียวเราก็เลยตากแดด พริกอันนี้น่ะที่มันอยู่ในถุงอันนี้เนาะจ้ะไอ้ เราก็ตากแดดตั้งแต่ตอนนั้นน่ะหักกรอบแบบนี้เลยเนาะ แต่ว่าจังหวะที่เราเอามาคัดเนาะแยกซ้ายแยกขวาถ้าคัดมื้อแดดก็จะกรอบคือเก่าเนาะแต่ถ้าเราคัดมื้ออั่น ฝนตกมันก็จะมีความชื้นเข้าไปมันก็จะเฮ็ดให้พริกบ่กรอบเนาะเราก็เลยต้องไปตากแดดแล้วก็ เอามาแพ็กใส่ถุงใหม่เลยถ้าถ้าถ้าแพ็กใส่แบบนี้แล้วก็ จะบ่ได้คัดอีกเนาะนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวไปเอามาเก็บแล้วพอดีมืดมาอีกแล้ว ได้จักโลเนาะมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวมาสั่งเบิ่งว่ามันได้จักโลเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ นี่เนาะ <laughs> ตาสางก็อยู่ในขี้ตมเนาะหนึ่งสองสาม ประมาณ สามโลสองขีดเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะ ฝนก็นอกมาแล้วเนาะตะไคร้แต่เฮาตากแห้งแล้วเนาะจ้ะนี่ สำหรับพริกเนาะมื้อนี้ได้ สามโลกว่า ฝนก็มาแล้วพอดีแห้ง แห้งแล้วก็แพ็คใส่ถุง ฝนลมก็มา ฝนลมมา เอาเข้าไปไว้ในเฮือนรอแพ็คขายเนาะจ้ะสำหรับ <laughs> พริกแห้งเนาะ คัดแล้วก็ตากแห้งเสร็จเรียบร้อยเนาะกรอบแล้วก็เอามาไว้อยู่หม้องนี้เนาะจ้ะ เตรียมแพ็คส่งลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้าสั่งมาก็คือแพ็คส่งได้เลยเนาะจ้ะหม้องนี้จะกรอบแล้วคัดแล้วเนาะจ้ะ